One Minute History Report Charlie Kirk จากนักเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ สู่เป้าหมายลอบสังหาร เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2025 โลกการเมืองอเมริกาสะเทือนเมื่อชาลีเคิร์ก ผู้ก่อตั้งและ CEO ขององค์กร Turning Point USA ถูกลอบสังหารระหว่างขึ้นเวทีปราศรัยที่ยูทาห์วาเลย์ยูนิเวอร์ซิตี้ รัฐยูทาห์ กระสุนถูกยิงจากอาคารห่างออกไปราว 200 เมตร เจาะเข้าลำคอ ต่อมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เหตุการณ์นี้ถูกผู้ว่าการรัฐยูทาห์ระบุชัดว่าเป็นการลอบสังหารทางการเมือง สาเหตุและแรงจูงใจในการลอบสังหาร แม้การสอบสวนยังไม่ชัดเจน แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าปัจจัยหลักมาจากแนวทางการเคลื่อนไหวของเคิร์กที่ถูกมองว่าเป็นเสียงหลักของฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมรุ่นใหม่ในสหรัฐ เขามักวิจารณ์เสรีนิยม สายกลาง มหาวิทยาลัย และการเมืองวัฒนธรรม หรือ Culture Wars อย่างดุเดือด การเป็นผู้จัด American Comeback Tour และเชื่อมโยงใกล้ชิดกับพรรครีพับลิกันทำให้เขาเป็นสัญลักษณ์ และอาจตกเป็นเป้าหมายจากกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยทางการเมือง ขณะนี้ FBI และตำรวจท้องถิ่นยังคงเร่งสืบสวนว่า ผู้ก่อเหตุมีความเชื่อมโยงกับองค์กรหรือกลุ่มใดหรือไม่ ประวัติและเส้นทางชีวิตของเคิร์ก ชาลีเคิร์ก เกิดปี 1993 โตที่รัฐอิลลินอยส์ เขาโด่งดังตั้งแต่วัยรุ่น เมื่อเขาเขียนบทความวิจารณ์การลำเอียงของมหาวิทยาลัยใน Wall Street Journal จนได้รับความสนใจระดับนานาชาติ ปี 2012 เขาก่อตั้ง Turning Point USA องค์กรไม่แสวงหากำไร ที่เน้นปลูกฝังแนวคิดอนุรักษ์นิยมแก่เยาวชน นักเรียนและนักศึกษา ตลอดเวลากว่า 10 ปี เคิร์กขยายบทบาทจากนักเคลื่อนไหวเล็กๆ ไปสู่สื่อเสียงของฝ่ายขวา เขาจัดรายการพอดแคสต์ รายการวิทยุ และปรากฏตัวในงานการเมืองใหญ่ ๆ อย่างสม่ำเสมอ ความใกล้ชิดกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และบทบาทในการขับเคลื่อนเยาวชนอนุรักษ์นิยมทำให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดของฝ่ายขวายุคใหม่ การลอบสังหารชาลีเคิร์กไม่ได้เพียงแต่เป็นการสูญเสียบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่สะท้อนถึงความแตกแยกและความตึงเครียดทางการเมืองในอเมริกา เสียงเรียกร้องให้ปกป้องเสรีภาพทางการเมือง และการแสดงความคิดเห็นอาจจะดังขึ้นยิ่งกว่าเดิม หลังการเสียชีวิตของเขา เกาะติดสถานการณ์ข่าวสารสำคัญได้ใน One Minute History Report.